ป้าข้างบ้าน ประพันธ์โดย ชายขี้เหล้าสตอรี่ เมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้ว ตอนนั้นต้อมยังเป็นเด็ก เกือบทุกวันจะได้ยินเสียงป้าแดงที่อยู่บ้านติดกัน ทักทายหรือซื้อขนมมาฝากอยู่หลายครั้ง ป้าแดงเป็นคนใจดี แกชอบเด็กผู้หญิง เลยเอ็นดูต้อมเอามากๆ เวลาไปที่ไหน ก็จะมีของฝากมาเสมอ แต่หลายวันมานี้ ต้อมไม่ได้เห็นป้าแดง และไม่ได้ยินเสียงแกเรียกเลย สงสัยบางทีป้าแดงอาจจะไม่อยู่บ้าน ทุกครั้งหลังเลิกเรียน เวลาเดินผ่านหน้าบ้านป้าแดง ต้อมมักจะหยุดดูเป็นประจำว่าป้าแดงอยู่ที่บ้านหรือเปล่า เย็นวันหนึ่งขณะที่ต้อมกำลังนอนเล่นดูทีวีอยู่ที่บ้าน พ่อกับแม่ได้หลับกันไปก่อนแล้ว ใครบางคนมายืนอยู่ที่หน้าบ้าน
ต้อม มาหาป้าหน่อย ป้าคิดถึงจังเลยลูก
เสียงป้าแดงดังมาจากหน้าบ้าน ด้วยความคุ้นเคย พอรู้ว่าเป็นเสียงของป้าแดง ต้อมเลยออกไปที่หน้าบ้าน เห็นแกยืนยิ้ม กวักมือเรียกให้เข้ามาใกล้ๆ ต้อมดีใจที่ได้เจอป้าแดง จึงเปิดประตูรั้วเพื่อที่จะเดินออกไปหา แต่ทันทีที่ก้าวเท้าเดินออกไป คุณพ่อที่เพิ่งตื่นขึ้นมาเห็น รีบเข้ามาวิ่งดึงตัวต้อมเข้าไปข้างในบ้าน ทันทีโดยที่มีรถบรรทุกคันใหญ่เพิ่งขับผ่านหน้าบ้านไปอย่างบุดหวิด หากช้ากว่านี้แค่เพียงนิดเดียว ต้อมคงได้ถูกรถชนไปแล้ว เธอถูกพ่อต่อว่าชุดใหญ่ ถามเหตุผลว่าทำไมถึงเปิดประตูเดินออกไปที่หน้าบ้าน ซึ่งอยู่ติดกับถนนใหญ่ ต้อมบอกกับพ่อว่าเห็นป้าแดงมาเรียกที่หน้าบ้าน เลยออกมาหา พ่อได้ฟังถึงกับตกใจ ก่อนที่จะบอกกับต้อมว่า ป้าแดงเสียไปหลายวันแล้ว แกถูกรถชนที่หน้าบ้าน ตอนที่ต้อมอยู่ที่โรงเรียน พอต้อมรู้ว่าป้าแดงตายไปแล้ว ก็เกิดรู้สึกกลัวขึ้นมาทันที ถ้าอย่างนั้นที่เห็นเมื่อตะกี้คือผีป้าแดงหรือเปล่า ตกกลางคืนทุกคนแยกย้ายกันไปนอน ต้อมกลับไปที่นอนที่ห้องของตัวเอง ถึงแม้ว่าจะขอพ่อแม่แล้วว่าคืนนี้จะไปนอนด้วย แต่พ่อบอกว่าไม่มีอะไรต้องกลัวหรอก อีกหน่อยเดี๋ยวก็โตเป็นสาวแล้ว ควรฝึกนอนคนเดียวให้ชินดีกว่า ต้อมกลับมานอนในห้องตามเดิม ในใจก็หวาดระแวงไปหมด แต่เธอก็พยายามไม่นึกถึง จนเคลิ้มเกือบจะหลับไปอยู่แล้ว
ต้อม ออกมาหาป้าเร็ว เปิดหน้าต่างสิ ป้าอยู่ตรงนี้
เสียงป้าแดงดังมาจากหลังบานหน้าต่างที่ถูกปิดไว้
เสียงป้าแดง
ต้อมเผลอหลุดปากพูดขึ้นด้วยความตกใจเมื่อได้ยินเสียงป้าแดง
หนูไม่คิดถึงป้าเหรอลูก เปิดให้ป้าเห็นหน้าหน่อย
เสียงป้าแดงยังคงพูดอยู่ข้างนอก ต้อมได้ยินเสียงก็รู้สึกขนลุกขึ้นมาทันที รีบเอาผ้าห่มคลุมหัวปิดเอาไว้ด้วยความกลัว ที่หน้าต่างมีเสียงดังเหมือนกับว่าถูกเขย่าดึงอย่างแรงเพื่อให้เปิดออก ยิ่งได้ยินก็ทำให้ต้อมกลัวมากกว่าเดิม จนเกือบสติแตก เสียงดึงหน้าต่างยังคงดังแบบนั้นไปอีกสักพัก แล้วก็ค่อยๆเงียบไปในที่สุด ในตอนเช้าต้อมเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้พ่อฟัง พ่อเห็นว่าดูจะหนักกว่าที่คิด จึงพาต้อมไปไหว้ศพป้าแดงที่วัด และทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ หลังจากนั้นต้อมก็ไม่เคยเจอกับผีป้าแดงอีกเลย เรื่องคนสู้ผี วันพุธนี้ที่ทำงานของโน้ตมีกำหนดการส่งเขาไปอบรมที่กรุงเทพ การอบรมครั้งนี้ไปกันหลายคน ซึ่งส่วนใหญ่ตกลงกันว่าจะนอนพักที่โรงแรมกันห้องละ สองถึงสาม คน แต่โน้ตเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างต้องความเป็นส่วนตัว เลยขอแยกออกมาอยู่คนเดียว พอไปถึงโรงแรมทุกคนต่างแยกย้ายกันไปที่ห้องของตัวเอง ห้องของโน้ตอยู่ตรงกับทางออกขึ้นลิฟต์พอดี ภายในห้องดูสะอาดและมีเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างครบชุด เขาล้มตัวลงนอนบนเตียง งีบหลับไปด้วยความเหน็ดเหนื่อย หลังจากนั่งรถเดินทางมาเป็นเวลานาน ช่วงหัวค่ำเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น รุ่นพี่ที่มาด้วยกันโทรเรียกให้ลงมากินอาหารข้างล่าง โน้ตเองก็เริ่มหิวเหมือนกัน จึงลงไปข้างล่างตามคำชวนของรุ่นพี่ ภายในโรงแรมที่ชั้นล่างมีร้านอาหารเปิดอยู่ กลุ่มเพื่อนร่วมงานคนอื่นจับกลุ่มกันกินอาหารพูดคุยกันอย่างเสียงดัง โน้ตเข้าไปนั่งใกล้ๆสั่งอาหารมากิน พลางคิดในใจว่าดีแล้วที่แยกมาอยู่คนเดียว ระหว่างรับประทานอาหารกันอยู่ พี่เพชรหนุ่มผู้ชอบวางมาดได้หันมาพูดคุยกับโน้ต ที่กำลังนั่งทานอาหารอยู่เงียบๆ เฮ้ยโน้ต มึงไปอยู่ในห้องคนเดียวไม่กลัวผีหลอกหรือวะ พี่เพชรเปิดประเด็นขึ้นมา ไม่กลัวหรอกพี่ ตั้งแต่เกิดมาผมยังไม่เคยเจอผีเลย โน้ตตอบกลับอย่างเรียบง่าย เออ มึงเก่ง ระวังไว้เหอะ พวกไม่เชื่อนะ กูเห็นมาเยอะแล้ว เวลาเจอกรีดสาวแตกทุกที พี่เพชรพูดข่มโน้ตชุดใหญ่ โน้ตเห็นว่าท่าทางของพี่เพชรดูอารมณ์ร้อน ไม่น่าไปต่อปากต่อคำเลย ได้แต่ยิ้มให้แล้วนั่งกินข้าวเงียบๆต่อไป หลังจากอิ่มแล้วโน้ตจึงแยกตัวออกกลับห้องไปก่อน พอถึงเวลาจึงไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า ปิดไฟเตรียมตัวนอน เมื่อหัวถึงหมอนก็นอนหลับสนิท ได้ทันที เวลาผ่านไปประมาณตีหนึ่ง โน้ตรู้สึกว่ามีมือมาจับที่ข้อเท้าของเขาทั้งสองข้าง แล้วทำการกระชากลากตัวเขาลงจากเตียงไปอย่างแรง โชคดีที่โน้ตเอามือกันไม่ให้ศีรษะกระแทกพื้นได้ทัน ไม่อย่างนั้นคงบาดเจ็บหมดสติไปแล้ว เขาลืมตาดูว่าเกิดอะไรขึ้นในตอนนี้ พบว่าตัวเองนอนอยู่ข้างหน้าห้องน้ำ แล้วใครกันที่มาจับขาลากดึงลงแบบนี้ โน้ตลุกขึ้นยืนหันหลังจะปิดประตูเข้าห้องน้ำเพื่อส่องกระจกดูว่ามีแผลฟกช้ำตรงไหนบ้างหรือเปล่า พอเปิดประตูห้องน้ำเข้าไปเท่านั้นแหละ โน้ตถึงกับตกใจสะดุ้งถอยออกมาแทบไม่ทัน เพราะข้างในมีผู้หญิงชุดขาวยืนจ้องหน้าเขาอยู่ ทำให้โน้ตรีบดึงประตูกลับมาปิดเหมือนเดิมทันที ไอ้เวรใครวะ โน้ตเผลอหลุดปากตะโกนออกไป พอเริ่มตั้งสติได้ โน้ตเปิดประตูห้องน้ำดูอีกที คราวนี้ไม่มีใครอยู่ข้างใน ทำให้รู้สึกโล่งใจขึ้นมาบ้าง สงสัยอาจจะเก็บเรื่องที่พี่เพชรพูดมาคิด จนเกิดเห็นภาพหลอนเอาก็ได้ เขาพยายามคิดในแง่ดีเพื่อไม่ให้ตัวเองรู้สึกกลัว โน้ตเข้าไปทำธุระในห้องน้ำต่อ พอเรียบร้อยแล้วจึงกลับมานอนที่เตียง คืนนี้คงไม่มีอะไรมากวน เขาเคลิ้มกำลังจะหลับอยู่แล้ว อยู่ๆก็มีเสียงคนฮัมเพลงดังมาจากระเบียงกระจกข้างนอก โน้ตลุกขึ้นดูอีกครั้งด้วยความหงุดหงิด ว่าใครมาทำเสียงดังข้างนอก ปรากฏว่าเป็นผู้หญิงคนเดียวกับที่เจอในห้องน้ำ ซึ่งตอนนี้เธอกำลังนั่งอยู่บนคอมเพรสเซอร์แอร์ ส่งเสียงฮัมเพลง แกว่งขาทำท่าทางสบายสบาย โน้ตที่เห็นมีชะงักเล็กน้อย แต่ยังพอควบคุมสติไว้อยู่ ถ้ามาแบบนี้คงต้องเป็นผีอย่างแน่นอน เล่นกวนกันทั้งคืนจนแทบไม่ได้นอน วันนี้ขอมีเรื่องกับผีหน่อยแล้วกัน จากความกลัวเริ่มเปลี่ยนเป็นความรำคาญที่ถูกรบกวนการนอน โน้ตข่มใจเดินไปเปิดกระจกบานเลื่อนออกอย่างแรงก่อนที่จะถอยออกมาตั้งหลักอยู่ไกลๆ มึงคิดว่ากูกลัวเหรอ มากวนแบบนี้เดี๋ยวมึงโดนแน่ โน้ตชี้หน้าตะโกนด่าผีผู้หญิงตอนนั้น โน้ตกลับไปหยิบมือถือเปิดคลิปเสียงบทสวดมนต์ไล่ผีเร่งเสียงให้ดังที่สุด แล้วค่อยเดินถือไปไกลๆ ที่ระเบียงมีผู้หญิงหันมามองทำตาเหลือกยิ้มเยาะใส่ โน้ตสะดุ้งจนต้องถอยออกมาอีกครั้ง แบบนี้แย่แน่ บทสวดไม่ได้ผล จะทำอย่างไรดี แต่ก็คิดได้อยู่อีกวิธี ในเมื่อผีเป็นผู้หญิง ก็น่าจะลองแบบนี้ มันต้องได้ผลแน่ๆ โน้ตถอดกางเกงที่สวมใส่อยู่ตอนนี้ออกทั้งหมด แล้วโยนไปที่ระเบียงอย่างรวดเร็ว กางเกงพวกนั้นลอยทะลุผ่านร่างผีผู้หญิงไปซึ่ง มันได้ผลดีมาก ร่างนั้นหายไปทันที โน้ตตัดสินใจแก้ผ้านอนตลอดทั้งคืน และทำกิริยาต่างๆที่คิดว่าผู้หญิงไม่น่าจะชอบ เช่น ผายลม เทเสื้อผ้าที่ใส่แล้วกองบนลงพื้น ปรากฏว่าโน้ตสามารถหลับได้อย่างสบาย โดยไม่มีใครรบกวน ทุกคืนที่กลับมานอนในโรงแรม โน้ตจะใช้ชีวิตเดิมๆเสมอ เพราะทำให้นอนหลับได้อย่างไม่ต้องกังวล จนกระทั่งจบการอบรม เรื่องขอส่วนบุญ แพรเป็นแม่ค้าขายของอยู่ที่ตลาดนัดแห่งหนึ่ง วันนี้ตรงกับวันงานบุญพอดี จึงทำให้มีคนมาทำบุญ และแวะเวียนมาซื้อของที่ตลาดกันอย่างมากมาย ร้านของแพรขายดีมาก เพราะเธอเป็นคนที่ช่างพูด รู้จักเชิญชวนคนให้เข้าร้าน ระหว่างที่กำลังขายของ มีผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดสีดำ ผมเผ้ายุ่งเหยิง เดินมาหยุดดูอยู่ที่หน้าร้านของแพร เธอเลยถามว่าจะซื้ออะไรหรือเปล่า ถ้าไม่มีเงินก็ไม่เป็นไร ให้หยิบไปได้เลยหนึ่งชิ้น เพราะไม่ได้เป็นสินค้าที่มีราคาแพง จึงไม่ได้ว่าอะไร ผู้หญิงชุดดำมองหน้าแพรแล้วก็เดินหายไป ในกลุ่มคนที่อยู่ในตลาด แพรไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะตอนนี้ขายดี จนไม่ว่างสนใจอย่างอื่นเลย หลังจากขายของจนหมด แล้วเธอจึงเก็บร้านเพื่อที่จะกลับบ้านไปพักผ่อน พอขับรถถึงบ้านได้มีแมวตัวหนึ่งมานั่งรอตรงที่จอดรถ ซึ่งมันชอบแวะเวียนมาเล่นกับแพรเวลานี้เป็นประจำทุกวัน แพรลงไปอุ้มเล่นตามปกติ แต่วันนี้น่าแปลกตรงที่แมวมันไม่ยอมให้จับ แถมยังส่งเสียงขู่ใส่อีกด้วย สักพักเจ้าแมวตัวนั้นมันก็ได้วิ่งหนีไป แพรได้แต่แปลกใจว่าวันนี้มันเป็นอะไร ทำไมไม่ยอมให้จับ ทั้งที่ทุกครั้งอุ้มเล่นได้อย่างไม่มีปัญหา แพรเข้ามาในบ้านได้อาบน้ำกินข้าว เตรียมตัวเข้านอน แต่ก็ต้องสะดุ้งตื่นเพราะได้ยินเสียงหายใจหืดหอบดังขึ้นจากข้างเตียง พอหันไปดูจึงเห็นร่างผู้หญิงชุดดำคนเดียวกับที่เจอในตลาด ตัวเธอกำลังยืดยาวสูงขึ้นเเรื่อยๆจนหัวเกือบถึงเพดานห้องใบหน้าที่เหมือนคนแปรเปลี่ยนเป็นผิวหนังเหี่ยวย่นตาโตปากยาวเหมือนท่อเล็กๆมันคือเปรตนั่นเองตอนนี้มันกำลังนั่งกอดเข่าจ้องมาที่ตัวเธออยู่แพรหวาดกลัวแต่ยังคงมีสติอยู่เธอยกมือไหว้และกล่าวว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำบุญไปให้เปรตตนนั้นยกมืออันใหญ่โตไหว้กลับมาก่อนที่จะหายไปอย่างรวดเร็วเล่นเอาตั้งตัวแทบไม่ทันเลยยังดีที่เคยฟังที่ผู้ใหญ่บอกมาเสมอว่าถ้าเจอผีเปรตก็ให้กล่าวแผ่เมตตาหรือทำบุญไปให้วิญญาณพวกนี้ก็จะไม่มารบกวนอีกวันต่อมาก่อนไปขายของที่ตลาดแพรได้แวะไปที่วัดทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ผีเปรตตัวดังกล่าวแต่ก็มีเหตุการณ์ที่แปลกๆเกิดขึ้นอยู่บ้างเช่นมีลมพัดแรงบางครั้งก็ได้ยินเสียงหวีดแหลมเบาๆแต่มันกลับทำให้ตัวแพรรู้สึกสบายใจขึ้นมากเพราะตัวเธอเป็นคนที่ชอบทำบุญอยู่แล้วบางทีเปรตตนนั้นอาจรับรู้ว่าแพรจะช่วยเหลือตนได้จึงมาปรากฏตัวให้เห็นจากการเจอเปรตในครั้งนั้นทำให้แพรไม่กล้าทำบาปแม้แต่เล็กน้อยเพราะกลัวว่าตัวเองจะต้องไปทุกข์ทรมานเกิดไปเป็นเปรตแบบอย่างที่เห็น